ลิ้นพองเลย วิพี่โอลิ้นพองจริงอ่ะ
ครับ
พี่ขอน้ำจิ้มซีฟู้ดเล็กๆถ้วยหนึ่งครับ
ได้จ้ะ
นี่คือ เมนูผัดพริกนะคะหมูกรอบแล้วก็ต้มจืดมะระนะคะ พี่โอบอกว่าการกินต้มจืดมะระเนี่ย เหมือนคนติดเบียร์นะคะว่ามันขาดไม่ได้อ่ะใครชอบมากนะคะ
กินทุกวันอ่ะ
มะระเนี่ย โอ้โห ประโยชน์เยอะมากนะคะ ประโยชน์ของมะระคือช่วยอะไรนะให้รัก
โอ้หลายอย่างมากไป search ดูเองเลย บอกไม่ถูกละ <laughs> เพราะว่ากินทุกวัน
มาทานด้วยกันนะคะเนี่ยน้ำจิ้มซีฟู้ด อุ้ยเมื่อกี้ลิ้นพองเลย เดี๋ยวกินให้ดูนะเดี๋ยว อร่อย ทานกันค่ะบ๊ายบาย อร่อย